กขหกต้นเตี้ย น่านห้าเก้า เบอร์สิบแปดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาได้คิวนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับถือเป็นสายพันธุ์ที่ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างนะครับสำหรับกกหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ กากระลวกไว้สามมือแล้วครับ ลกตั้งแต่พร้อมเอ่อ หอมสยามนะครับ ผึ่งดำหอมสยามแล้วครับนี่ครับกีบกานะครับ มีแต่กีบใหญ่ๆนะครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ พร้อมลงมือ ทำการปักดำแล้วจ้านะครับ ครับสำหรับน่านห้าเก้านะครับก็จะปลูกสลับกันดำสลับกันนะครับ กับข้าวหอมสยามนะครับสลับหมายถึงว่า ให้นี่แล้วก็ให้ล่างก็จะเป็นหอมสยามให้ต่อไปก็จะเป็น น่านห้าเก้านะครับ สำหรับวันนี้ลงมือปักดำน่านห้าเก้า หลังจากปักดำ หอมสยามไปแล้วนะครับได้ประมาณ ไร่กว่านะครับ ก็ใส่เวลาประมาณสามหมื่นนะครับ พายุฝนก็เข้ามานะครับ ช่วงว่างหัน ตอนแรกก็ว่าจะ น้ำจะเบิดนะครับ พอดีเติมมากอะ เหลือๆเลยครับตอนนี้ นะครับน้ำมาฝนมา สองสามมือซ้อนนะครับเพิ่งเห็นแดดมือนี้นะครับ ก็เป็นคิวของ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่ครับกำลังลงมือทำการ ปักดำนะครับก็คือน่านห้าเก้าจะดำแถวนี้ทั้งเบิดนะครับ อันนี้ติดตะกร้าอยู่ก็จะบ่ในดำนะครับจะดำให้ลาง นะครับให้ละไลนะครับ <coughs> โดยประมาณนะครับให้ละไล นะครับมีประมาณสี่หลองหน่อย ข้างล่างก็แถวหนึ่งเลยครับไลหนึ่ง นะครับประมาณสามหลองนะครับสามให้หน่อย นะครับข้างล่างจะดำเป็น เอ่อ หอมสยามนะครับข้างบนนะครับข้างบนให้นี่ก็ ดำเป็นกคยี่สิบสี่นะครับ ก็คือ จะสลับกันดำเบิงนะครับ สลับกันดำเป็นแถวไปเลยนะครับยามเกี่ยว ก็จะได้ง่ายก็จะลดจะลงทางอยู่หันนะครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็น เอ่อกคยี่สิบสี่ กับแถวเดียวกันคือกันนะครับ สำหรับ ปีนี้นะครับ โอเค แก้ว